สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ INSEE Smart Tips อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ยังมีดรวันเฉลิมชโลธรนะคะ ผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มาอยู่กับเรานะคะ วันนี้ดรจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องแนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะว่าเราเทรนด์นะคะการพัฒนาผลิตภัณฑ์ขณะนี้เนี่ยมันไปเป็นทิศทางใด
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะคะ ก็ ดรเริ่มได้เลยค่ะ ว่าเราจะมีเทรนด์ไปทางไหนนะคะ
ครับผมก็ในส่วนของมุมมองนะครับปัจจุบันในการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือพัฒนา Product เนี่ยนะฮะมุมมอง
อือฮึ
เมื่อก่อนเนี่ยก็คงจะเป็นลักษณะของ Product centric นะครับพี่แมว
อืม
ที่มุ่งเน้นในส่วนของคุณลักษณะคุณสมบัติของตัวฟีเจอร์ของผลิตภัณฑ์แต่เพียงอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมุมมองในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะเริ่มกว้างขึ้นครับพี่แมวคือมันจะกลายเป็นมามองในภาพรวมในองค์รวมนะครับในการพัฒนา
อืม อืม
consider ทุกแง่มุมนะครับ
อืม
ไม่ใช่ในแง่ของผลิตภัณฑ์ในแง่ของ economic แต่เพียงอย่างเดียวนะครับ
อืม
ใช้หลักการของ sustainable development ครับพี่แมว
นะคะ อ๋อเดี๋ยวนี้นะคะเอ่อเขาเรียกว่า เอส ดี นะคะเอส
ครับผม
ดี เนี่ยกลายเป็นคำที่ยิ่งใหญ่ แต่ก่อนนี้เราเรียกบางทีในส่วนของ CSR
ครับ
ใช่ไหม Corporate Social Responsibility ทั้งหมดเนี่ยเอ่อมันก็อยู่ได้ under เอส ดี umbrella
ครับ
นะคะความหมายของคำว่าพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยคือ sustainable development
ครับ
ที่ที่ในส่วนของเขามี World Business Council ของ Sustainable Development เลยนะคะ
ครับ
คำว่ายั่งยืนเนี่ยการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยหมายความว่าหมายความว่า พัฒนาในรูปแบบที่ตอบสนองความต้องการของคนในปัจจุบันโดยไม่เอาไม่โดยไม่เอาของในอนาคตมาใช้
อ๋อครับ
นะคะคือเราพยายามถ้าใช้ก็พยายามใช้น้อยที่สุด
ครับผม
นะคะใช้แล้วต้องมีการทดแทน
ครับ
อันนะฮะอันนั้นคือทำให้เราเนี่ยโลกเราอยู่ได้อย่างยั่งยืนนะถ้าโลกอยู่ได้อย่างยืนเราก็อยู่ได้อย่างยั่งยืน
ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะเป็นสาม element ใช่ไหมคะที่เรามามาคิดกันก็ง่ายๆก็คือในส่วนของสิ่งแวดล้อม
ครับ ครับผม
นะคะในส่วนของเศรษฐกิจนะคะในส่วนของ
ครับ
Social
ครับ
ใช่ไหมคะในในสามส่วนเนี่ยที่ที่นำมาอ๋อด็อกเตอร์ก็เลยใช้อันนี้เป็น
ใช่ครับ
จุดเริ่มต้นค่ะ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะโฟกัสในการพัฒนาผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะก็มองทั้งสามด้าน
มององค์รวมครับพี่แมว
ค่ะ นะ
ในในแง่มุมแรกเนี่ยคือมุมของเอ่อเศรษฐกิจหรือมุมของ economic เนี่ย
อืม
อันนี้ชัดเจนอยู่ละเป็นเป็นสิ่งที่ทุกๆองค์กรเนี่ยคงจะต้องมองนะครับคือมองยังไงว่าจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ยังไงให้ให้
อืม ได้ก่อให้เกิดผล
ตอบสนอง
ผลกำไรบ้างค่ะ
ความต้องการของลูกค้าก่อให้เกิดกำไร
ค่ะ
สร้าง value ให้กับลูกค้าซึ่งสุดท้ายก็โอเคสร้าง value มันก็เป็น value ที่เราสามารถ capture ได้ด้วยนะครับพี่แมว
ค่ะ ค่ะ
มุมนี้ก็ค่อนข้างชัดอยู่แล้วนะฮะโดยที่เทรนด์เนี้ยปัจจุบันมันก็จะค่อนข้างเปลี่ยนไป คือเอ่อตั้งแต่ globalization ทุกอย่างเริ่มเข้ามาภาวะการแข่งขันในตลาดที่สูงขึ้นเทรนด์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในใน
อืม
segment ของ construction นะครับ
ค่ะ
ที่ที่ business เราอยู่เนี่ยก็จะมีการขยับค่อนข้างเร็วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเดี๋ยวคงได้เล่าเล่ากันต่อนะครับพี่แมว
ค่ะ
ทีนี้กลับมาในมุมที่สองก็คือแง่มุมของสิ่งแวดล้อมนะครับคืออย่างที่เราเน้นกันอยู่เสมอว่าโอเคเราต้องอยู่อย่างยั่งยืน ลูกค้าเราอยู่ได้ด้วย ทุกคนชุมชนอยู่ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ ค่ะ
Product เราเนี่ย ไม่ใช่ออก Product ที่จะทำลายสิ่งแวดล้อมแต่ว่าต้องเป็น Product ที่ช่วยส่งเสริมในการพัฒนาสิ่งแวดล้อมให้อยู่ด้วยกันได้นะครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นการ ผลิตปูน cement ของเรานะครับในปัจจุบันนะครับพี่แมวที่โรงงานของเราที่สระบุรี
อืม ค่ะ
ก็มี initiative หลายอย่างนะครับที่จะส่งเสริมในการพัฒนาสิ่งแวดล้อม
อืม
อย่างเช่นการนำเอา ลมร้อนนะครับซึ่งปกติเนี่ยเรา
ปล่อยไป
ปล่อยทิ้งนะครับสู่ชั้นบรรยากาศ
ใช่ อืม
นะฮะมีการ cooling มีการอะไรกัน
อืม
ทีนี้เรานำมันกลับมาใช้ใหม่นะครับกลับมาใช้ใหม่ยังไงนะครับกลับมาใช้ต้มน้ำปั่นไฟนะครับอันนี้พูดกันง่ายๆนะครับนำไฟฟ้าเนี่ยกลับมาใช้ในระบบของเราเองนะครับ
อืม อืม ก็
ลดการใช้ไฟฟ้าไปได้ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม ก็คือเราก็เอาเอ่อเราก็ไปจับไอ้ความร้อนที่มันปล่อยขึ้นไปเนี่ยนะคะเอากลับมาต้มน้ำแล้วก็ปั่นไฟ
ใช่ครับ ปั่นไฟ
แล้วไปปั่นไฟก็มาใช้ในองค์กรเราอีกเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้ไฟน้อยลง
ใช่ครับครับ
ใช่ไหมคะอันนี้ก็ทำให้เราประหยัดการใช้ไฟนะคะ
ครับ
เอ่ออันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี
ครับ
นะคะในอันนี้ก็คือช่วยช่วยช่วยทั้งเศรษฐกิจของเราด้วยช่วยทั้งสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่ครับหรือแม้กระทั่งการผลิต
นะคะ ค่ะ
ปูนผสมเสร็จปูน mortar เนี่ยนะครับ
อืม
เราก็สามารถนำลมร้อนส่วนหนึ่งเนี่ยนำไปใช้ในกระบวนการผลิตได้ในการ drying นะครับ
อืม
ก็เป็นการลดไอตัวน้ำมันหรือเชื้อเพลิงแทนที่จะต้องมาเผาผลาญ
อืม
น้ำมันหรือเชื้อเพลิงชนิดอื่นเชื้อเพลิงถ่านหินเนี่ย
อืม ค่ะเหมือนกับ Geocycle ก็เหมือนกันใช่ไหมคะดร
ใช่ครับพี่แมว
ก็คือว่าเราก็มี alternative fuels นะคะเราก็เอาเอาทุกอย่างเนี่ยเราก็รับเอ่อรับกำจัดอย่างเช่นแม้กระทั่งแบบว่าแต่ก่อนนี้พันธบัตรนะคะรัฐบาลที่ที่เก่าแล้วนะคะเทรดมาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาผสมเป็น co-processing
ครับ
แล้วก็นั่นเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยทางทางแบงก์ชาติก็ไม่ต้องไปจุดเตาเผา เอง
ครับ
ก็เรามาเผากับเรานะคะ
ครับ
เรา energy เราก็ได้
ครับ
นะคะเราก็ยังประหยัดพลังงานไม่ต้องทำสองแห่งนะเพราะยังไงเราก็ต้องเผาปูนอยู่แล้วอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ตัวอย่างชัดๆอย่างก็จะเป็นผลิตภัณฑ์คอนวูดนะครับพี่แมว
อ๋อใช่
ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทดแทนไม้อันนี้ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
ก็กลับมาที่ factor ในส่วนของที่เป็น driving factor ในส่วนของเชิงเศรษฐศาสตร์หรือเชิงธุรกิจที่จะมีผลต่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับ
อืม อืม
ก็ภาพแรกเลยเนี่ยก็ต้องมองว่าในภาพใหญ่เนี่ยปัจจุบันเนี่ย การแนวทางในการ investment ในเมืองไทยเนี่ย
อือฮึ
ก็มีค่อนข้างสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ขึ้นลงบ้างแต่ว่าภาพรวมเนี่ยเรามี
อืม
growth ในเรื่องของ construction ตลอดไม่ว่าจะเป็นจาก public แล้วก็ private sector นะครับ
ค่ะ
residential ที่อยู่อาศัยหรือแม้กระทั่ง commercial building นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองใหญ่ๆไม่เฉพาะแค่กรุงเทพและปริมณฑลต่อไปแล้วใช่ไหมครับพี่แมวแต่ว่าไปถึงหัวเมืองใหญ่
อืม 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 ใช่ค่ะ หัวเมืองใหญ่ค่ะ
ทั่วประเทศนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยประเทศที่เจริญจริงๆแล้วเนี่ยค่ะแทบจะว่า ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องมาอยู่ในเมืองหลวงนะเขาก็อยู่ตรงไหนก็ได้เขาว่า
ครับ
transport เขาก็อยู่ได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้นะมันเป็น virtual ซะส่วนใหญ่แล้วนะ
ครับ ใช่ครับ
เอ่อ ลูกพยายามทำงานอยู่บ้านเลยนะคะแต่ก็ไม่จำเป็นต้องไปที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เอ่อเพื่อว่ามันก็ดีเหมือนกันนะคะเราก็ประหยัดอะไรไปได้หลายๆอย่าง
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็การการขยายเมืองเมืองเนี่ยค่ะตอนนี้รัฐบาลเขาก็พยายามจะไม่ให้คนเข้ามาอยู่ในในเมืองมาก
ครับ
นะคะก็แต่เราเห็นว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยค่ะอุตสาหกรรมพื้นฐานในฐานะที่เราเป็นโรงผลิตปูนเนี่ยนะอุตสาหกรรมพื้นฐานก็ยังเป็นเบสิก
ครับ
ที่ที่จะต้องทำให้ให้ประเทศเจริญขึ้นไปได้นะคะไม่จะไม่ว่าจะเป็นรถไฟรางคู่หรืออะไรก็ตามนะคะหรือ
ใช่ครับ ครับ
หรือรถไฟฟ้าความเร็วสูงอะไรก็ตามนะคะซึ่งจะเป็นความฝันหรือไม่ความฝันเราก็ยังไม่ทราบนะคะแต่เราก็ยังคิดว่าการพัฒนาอุตสาหกรรมพื้นฐานเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะนำไปสู่ ความความพัฒนาอย่างยั่งยืนของประเทศ
ใช่ครับเป็นสิ่งสำคัญ
นะคะ งั้นเดี๋ยวเราเราพักเบรกกันสักครู่นึงนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า ในในส่วนของเศรษฐกิจที่ภาพรวมเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อค่ะ
Ma il mio mistero è chiuso in me.
ให้ทั้งงานและธรรมชาติสวยไปด้วยกัน ปูนอินทรีปูนดีได้ดั่งใจ
สวนมิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา สวนสาธารณะต้นแบบเพื่อสิ่งแวดล้อมที่มีร้านสินค้าโอท็อป ร้านกาแฟ และห้องน้ำสวยสะอาดสุดในจังหวัดสระบุรีไว้คอยบริการ เชิญทุกคนมาสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติได้บนถนนมิตรภาพ เส้นทางขากลับกรุงเทพ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี
เฮียปูนแห้งกำลังดีเจ๋งจริงๆเลยงานหน้าผมขอ INSEE อีกนะครับ
ได้ปูนดีนะ ลูกน้อง happy นะ ผมก็ happy
insee dang สำหรับก่อ ฉาบปูนที่ผู้รับเหมามั่นใจ
ค่ะแล้วก็กลับมาพบกับดรวันเฉลิมชโลธรอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวดรก็จะมาต่อเรื่องว่าเราจะดูเรื่องภาพรวมองค์รวมของเอ่อ เศรษฐกิจนะคะในการที่เราจะดูว่าเศรษฐกิจไปที่ทางใดแล้วเราจะต้องพัฒนาเป็นยังไงค่ะ
ครับ ครับ ครับแล้วมันจะมีผลมาต่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรา
ค่ะ
ครับพี่แมว ก็เมื่อกี้เราคุยถึงว่าโอเค construction project เนี่ยคงจะมีต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับพี่แมว
อืม อืม
ในในประเทศเราประเทศเพื่อนบ้านในตัว construction trend เนี่ยก็เป็นอีก
ค่ะ อืม
dictating factor หนึ่งนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยมีการมี
อืม
concern awareness ในเรื่องของ quality ของงาน construction มากขึ้นแน่นอนนะครับมีเรื่องของ
อืม เรื่องของอย่างที่ต่างประเทศนี้นะคะอย่างที่สร้างที่อังกฤษนะคะโอลิมปิกที่อังกฤษที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งบริษัทในเครือของเราโฮซิมก็ได้
ครับ ครับ
เพราะว่าเขาต้องทุกอย่างต้องเป็น green หมด
ครับ
นะคะก็เหมือนกับตอนนี้เราตึกก็ต้องมี LEED Certify ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ได้รับเลือกเพราะว่าเขาต้อง
ใช่ครับ
green
ครับ
green เนี่ยเขาก็ให้คะแนนนะเหมือนเป็น scorecard
ครับ
นะคะ ถ้าหินเนี่ยเป็นหินที่นำมา reuse ได้
ครับ
นะเขาก็ให้ point เพิ่ม
ใช่ครับ
สมมติว่า plant เนี่ย plant อยู่ในในนั้นคือก็ขึ้นอยู่กับ ขึ้นกับผู้รับเหมานะว่าผู้รับเหมาเขาจะมีความรู้สึกรับผิดชอบขนาดไหนนะนะคะหรือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
owner หรือเจ้าของกิจการว่าเออฉันอยากจะทำตึกให้ฉันสีเขียว
ครับ ครับ
นะฉันจะต่อไปเนี่ยคือมันอาจจะแพงตอนแรกนะด็อกเตอร์แต่ระยะยาวมันจะต้องถูกลงเพราะว่ามันประหยัดไฟ
ครับ ใช่ครับ
มันประหยัดน้ำนะคะมันมันทำให้โลกเนี่ยน่าอยู่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นเทรนด์เทรนด์ทางนี้ไปนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เราเราก็เราก็ทำงานกับ เอ สี่สิบเก้า อะไรซึ่งมาเป็น
ครับ
เขาก็บอกว่าเขามาเทรนด์นี้เขาเขาไม่สนใจเขาต้องการให้ทุกคนเนี่ยรักโลกเเห็นว่า
ครับ
โลกเราต้องน่าอยู่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเทรนด์นี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับก็ส่วนพี่แมวก็คือคงไม่ใช่เป็นการมองที่
ค่ะ
initial cost อย่างเดียวแต่ที่พี่แมวมองก็คือ
ใช่
total cost นะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือคืออาจจะแบบหมายว่าคนโอ้โหตายแล้วเหมือนเราอยากจะใช้กับกระดาษรีไซเคิลอ่ะ มันแพงอ่ะมันแพงกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็คิดว่าแต่เราเราเราเขานำมารีไซเคิลใหม่เนี่ยมันมี
ครับ
process ที่ทำเราอาจจะต้องดูภาครัฐอาจจะต้องต้องต้องช่วยต้องช่วยลดภาษีเนี่ยพวกที่เป็นรีไซเคิลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับผม
ก็ก็จะทำให้คนสามารถที่จะจะไม่จ่ายแพงมากเกินไปนะในแล้วเราก็เราเราก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ครับ ครับ
นะคะ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่เรามองนะครับในการในเป็นแนวทางในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับถ้ามองในในส่วนของ
ค่ะ อืม อืม
อาพอดีที่โชว์บนหน้าจอนะครับ ผมแยกเป็นสองส่วน
ค่ะ
คือในส่วนของที่เป็นเรียกว่า Green Building นะครับ
อืม
อันนี้ที่พี่แมวเรียนท่านผู้ชมทราบไปแล้วนะฮะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ LEED นะครับซึ่งเป็นโค้ดที่ทำการ
อืม
Certify ให้กับอาคารนะครับ
อืม
ทั้ง New Construction เอง แล้วก็อาคารที่มีอยู่แล้ว
อือฮึ เมืองเมืองไทยก็มีนะคะ
ซึ่งมีการ มีครับพี่แมวใช่
ใช่ไหมคะเอ่อเอ่อ Energy ตึกตึก Energy Complex นะคะก็ได้เป็น
Energy Complex ครับ
Platinum นะคะ
ใช่ครับ
นะคะเพราะว่ากระจกเนี่ยก็ป้องกันความร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เพราะว่าพี่เราจำได้ว่าเคยให้ให้คนไปต่างคนต่างชาติไปดูว่าผลงานเนี่ยในการออกแบบแล้วก็ที่ทำออกมาแบบนี้เนี่ยเอ่อทำไมถึงได้เป็น
ใช่ครับ
Platinum อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมครับน่าสนใจมากครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ เขาก็จะมองในหลาย ๆ แง่มุมนะครับพี่แมว
อืม
ทั้งเรื่องของพลังงาน
อืม
เรื่องของ วัสดุและทรัพยากรที่ใช้
อืมอืม
วัสดุทรัพยากรทดแทนนะครับ วัสดุทดแทน
ค่ะ อืม
รวมไปถึงระบบนะฮะการบริหารจัดการอาคาร
อืม
นะครับ คือไม่ใช่มองแค่แค่ช่วง
อ๋อใช่อย่างน้ำที่ใช้ในในใน
construction อย่างเดียวด้วย
ห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางส่วนเนี่ยก็ต้องใช้น้ำน้อยลงด้วย
ครับ
นะคะเราก็ต้องบางอย่างก็ต้องกลับมารีไซเคิลได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาเขาดูทุกอย่างนะคะ
ครับ
พี่เราเคยเข้าเข้าคอร์สเนี่ยค่ะเกี่ยวกับเรื่องเรื่องที่สิงคโปร์นะคะเพราะสิงคโปร์เนี่ยสำคัญมาก
ครับ ครับ ครับ
สิงคโปร์เขาไม่ยอมเลยเขาต้องทุกอย่างต้องเป็น green building หมด
ครับ
นะคะก็ก็อันนั้นก็คือในส่วนของ green building นะคะแล้วก็
ครับซึ่งตอนนี้เมืองไทยเราก็มีสถาบันอาคารเขียวนะครับ
อ๋อค่ะอ๋อก็ที่ให้ฉลากเขียวด้วยป่ะคะ
ครับผม อ่าอันนั้นจะเป็นเป็นในส่วนของ Product นะครับ
อีกอันหนึ่ง Product อ๋อค่ะเดี๋ยวเราก็พูดถึง Green Product ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ในส่วนของ Green Building ส่วนหนึ่งก็มาจาก Green Product นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ Green Product เนี่ยจะเห็นบนถ้าดูบนหน้าจอก็โอ้โหมี สลากเขียวคือทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญเริ่มให้ความสำคัญแล้ว
ค่ะ
กับในส่วนของ environment factor เหล่านี้นะครับ
อืม อะไรที่มีมีคำว่า eco เนี่ยค่ะนะคะแต่ของพี่เราเนี่ยพี่เราใช้พี่เราก็เป็นคนคิดเรื่อง Green Heart นะคะเพราะมีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันขึ้นมาจากจากใจ
ครับ ใช่
ทุกอย่างต้องเริ่มจากใจก่อน
ใช่ครับ
นะคะถ้าถ้าใจมันได้แล้วมันก็ก็จะโอเค
ครับก็ในส่วนของ INSEE นะครับก็มีโปรแกรมที่เรียกว่า
ค่ะ
Green Heart and Product and Service นะครับอย่างที่พี่แมวว่า
อือฮึ ค่ะ
Green Heart คือมาจากข้างในนะครับ
ค่ะคือคือเมื่อกี้เราพูดถึง Green Building เสร็จแล้วก็ Green Building เนี่ยมันจะ Green ได้ก็เมื่อมันก็มี Green Product เสริม
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ก็เห็นอะไรที่เกี่ยวกับที่มีคำว่า Eco มีโลโก้ต่างๆนะคะแต่พี่เราเนี่ยของเราเนี่ยเป็น Green Heart เราเรารักโลก
ครับ
นะพี่เราคิดว่าทุกอย่างมันเริ่มจากข้างใน
ใช่
ว่าเราถ้าเราเริ่มจากว่าเราเนี่ยเป็น รักรักในสิ่งที่ที่เรารักโลกของเราเนี่ยเราก็ต้องไม่ทำลายโลกเหมือนเรารักอะไรเราก็ไม่เคยทำลายอะไร
ครับ ครับ
นะเราก็จะเริ่มจากเราเรารักโลกก่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยทำโลโก้
ครับ
Green Heart ขึ้นมาเราแปะ
ครับ
ว่าถ้าเป็น Product อะไรที่ที่ทำให้เกี่ยวกับเรื่อง ลดการใช้ลดการก่อเกิด สิ่งที่ไม่ทำลายโลกอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็จะติดโลโก้ไว้ว่าอันนี้เป็น Product ที่ที่เป็น Green Product นะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้เราเราเราคอนเซ็ปต์ของของด็อกเตอร์อะค่ะในการที่ในการจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นเทรนด์นะคะ
ครับ
เรามีคอนเซ็ปต์ยังไงคะ
ครับคือตัว pillar แล้วกันหรือว่า
อือฮึ
strategy ในการทำงานเนี่ย
อืม
ผมก็จะแบ่งเป็น ห้า ส่วนนะครับ
อืม
ส่วนแรกคือแน่นอนเราต้องมีส่วนงานของที่เรียกว่า performance monitoring นะครับ
อืม
monitoring ตัวเราเอง
ค่ะ
เทียบกับตลาดเทียบกับคู่แข่งเทียบกับ
อืม
target ของเรานะครับ
อือฮึ
ส่วนที่สองเนี่ยเป็นส่วนที่เรียกว่า existing product improvement นะครับแน่นอนเราต้อง product ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเราไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่แน่นอน
อืม
เราต้องมีการ keep up กับ demand keep up ความต้องการของลูกค้าพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ
อือฮึ พี่มาคิดว่าการที่คิดมากกว่าความต้องการของลูกค้าบางครั้งเนี่ยเราทำอะไรที่เกินกว่าลูกค้าคาดหมาย
ครับ
นะคะลูกค้าต้องการเท่านี้เราก็ต้องพัฒนาให้มากขึ้น
ครับ
บางทีเราก็เป็นเทรนด์เราก็เราต้องเสนอเทรนด์นี้ให้ลูกค้าเราด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ ครับ
นะเราก็อย่างที่เราเนี่ยเราต้องการจะ educate คน
ครับ
นะคะว่าเนี่ย เราต้องเราต้องเอ่อรักโลกแล้วเราต้องผลิตภัณฑ์นี้แต่แต่ก่อนเนี่ยพอมันไม่มีเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะทำไง
ครับ
ใช่ไหมแต่เราก็ต้องแนะนำเขาไปด้วย
ครับ
นะคะและอันแรกเนี่ยที่ที่ดรบอกว่าบล็อกแรกเนี่ยก็คือว่าเราเราเองเนี่ยก็ต้องศึกดูว่า monitor performance ของเราว่าเราเป็นยังไงนะอันที่สองเราก็พัฒนา product ของเรายิ่งยิ่งขึ้นไป
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
อันที่สามคือเรามองไปในเชิง new product
อืม
นะฮะเรา ลักษณะเดียวกันครับพี่แมวตอบสนองความต้องการเขาให้ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับลูกค้ามากที่สุดนะฮะ
อืม อืม
ส่วนต่อไปก็คือมองในระยะยาวนิดนึงนะครับ
ค่ะ
เป็นเชิง อาร์ แอนด์ ดี ครับพี่แมว Research and Development นะครับ
อืม อืม
อันนี้ ทางเราก็ให้ความสำคัญนะครับคือเรามองว่า อาร์ แอนด์ ดี ก็เป็นรากฐาน
อืม
นะครับในการพัฒนาตัวเราเองแล้วก็จะเป็นรากฐานในการพัฒนา องค์รวมของของของสังคมนะฮะของประเทศ
อืม พี่เราก็คิดว่า อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยเป็นหัวใจเลยนะคะเราต้องให้ความสำคัญของการที่เป็น มีการผลิตภัณฑ์ที่ที่จะต้องเอาอะไรใหม่ๆเข้ามาใส่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อเพื่อเพื่อลดการใช้ใช้ปูนให้น้อยลงอะไรก็ตามนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาสรุปตอนสุดท้ายนะคะว่า Product ที่เราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยว พักโฆษณาสักพักหนึ่งค่ะ
Ma il mio mistero è chiuso in me.
ให้ทั้งงานและธรรมชาติสวยไปด้วยกัน ปูนอินทรีปูนดีได้ดั่งใจ
ที่นี่ เราเลือกแล้วว่าจะอยู่ข้างเดียวกับโลก ถ้าเรารักโลก โลกก็จะรักเรา ปูนอินทรีปูนดีได้ดังใจ
ค่ะก็มาต่อกับดรวันเฉลิมนะคะว่าเราดูซิว่าเรามีตัวอย่างอะไรที่เรา เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับที่เรากำลังพัฒนาอยู่นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นรากฐานเนี่ยมาจากส่วนของ economic driven เป็นหลักนะครับคือเป็นเรื่องของการตอบสนองความต้องการของลูกค้า
อืม
ในเรื่องของการตอบ standard ตัวมาตรฐานซึ่ง เพิ่งออกมานะครับเพิ่งนำมาใช้ในเมืองไทย
อืม
เราก็เรียกตัวนี้เบื้องต้นไปก่อนว่า performance based cement นะครับ
อืม
คือ cement เดิมเนี่ย การตัวมาตรฐานเองเนี่ยก็จะกำหนดในส่วนของ composition ของตัว material นะครับ
อืม
ในส่วนของ cement
อืม
ตัว performance based standard ที่จะนำมาซึ่ง performance based cement ซึ่งเรากำลังดูอยู่เนี่ยจะ
อืม
กำหนดที่ความต้องการปลายทางครับ
ใช่แต่ก่อนเนี้ยมันกำหนดที่ต้นทางว่าต้นทางต้องเป็นแบบนี้
ใช่ครับ
ไม่สนใจเลยว่า performance เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ cement ตัวนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่
เราผลมันมันเหมือนกับว่า เกินสเปคไป
ครับ
แต่ตอนนี้มันอยู่ที่ performance ถ้า performance แบบนี้ได้
ครับ
ก็โอเคแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ซึ่งเราก็จะเพิ่ม flexibility ในการดีไซน์ product
มากขึ้น
ได้มากขึ้นนะครับเพื่อตอบ
ค่ะค่ะ
category ต่างๆ ของลูกค้าได้ตรงประเด็นมากขึ้นครับ
ค่ะว่าว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการแค่นี้อย่างเช่นทำอะไรคะเอาอันเนี้ยเอาเอาตัวอย่างนี้เลยเขาทำอะไรคะ
ฮะอย่างเช่นในการทำ precast ชิ้นงานสมมติชิ้นงาน
อืม
precast นะครับ ชิ้นงานคอนกรีตสำเร็จรูปเนี่ย
อืม อืม
ความต้องการของลูกค้าก็จะเป็นเรื่องของ การรับแรงอัดได้เร็วนะครับ high early strength ซึ่งลูกค้าก็จะสามารถถอดแบบได้เร็ว
ถอดแบบได้เร็ว โอเคนั่นคือ
นะครับ
performance ที่ออกมาก็คือว่าเขาต้องการถอดแบบเร็ว
ใช่
นะคะต้องการ strength ขึ้นเร็ว one day strength ต้อง
ใช่ ครับ
ดีเออเออนะคะคือคือวันแรกหนึ่งวันสามวันเนี่ยต้องดี
ใช่ ใช่ครับ
นะคะเราก็เอาอันนั้นเป็นเป็นตัวตั้ง
ใช่ครับ
แล้วก็ดูซิว่า product อันไหนที่มันทำได้แบบนี้แต่ตอนก่อนนี้มันบอกว่าจะต้องเป็นทีเม
ใช่
cement type สามนู่นนี่นั่นใช่ไหมฮะแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เราดูไอ้ตัวตัวตัว
ครับ
N
ใช่ครับ
ตัวตัวว่าผลที่มันออกมาเป็นยังไงนะคะโอเค
ครับเรา tailor ได้มากขึ้น
ค่ะเรา tailor ได้มากขึ้นใช่ค่ะ
ส่วนต่อไปที่ตัวอย่างที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของ
อืม
ปูนผสมเสร็จที่ว่า mortar นะครับพี่แมว
อืม ค่ะ
คือถ้าดู INSEE Mortar ตอนนี้
อืม
จริงๆเราก็มี product variety ค่อนข้างเยอะอยู่
mortar เนี่ยมันเหมือนกับหมี่สำเร็จรูปใส่ใส่น้ำแล้วกินได้เลยแต่ไม่ต้องเอา
ใช่ครับ ใส่น้ำกินได้เลย
mortar ไปใส่น้ำนะคะเออก็คือคือสำเร็จรูปค่ะ
ครับครับตอนนี้เรามี ซีรีส์ของปูนฉาบเนี่ยเรามีโอ้โหปูนฉาบสำหรับอิฐบล็อกอิฐแดงธรรมดาปูนฉาบอิฐมวลเบา
อืม อืม
ปูนฉาบคอนกรีตปูนฉาบบางพิเศษเนียนพิเศษนะฮะยกตัวอย่าง
อืม อืมไอ้บางพิเศษที่เราชอบมาก skim coat ใช่ไหม ฮะคือเอาอะไรก็ตามเนี่ยฮะแล้วเอานี้ไปปาดโหสีก็สวยนะคะแล้วทำให้ผิวเนียนเหมือนกับสี
skim coat ครับ ใช่ครับ
cement ไม่ต้องทาสีก็สวยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ skim coat เนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็มีปูนกาวใช่ไหม
ใช่ครับ
ปูนใส่สีอะไรก็ตามนะคะก็ก็อันนี้ก็คือเป็นปูนสำเร็จทำให้ทำให้เราทำง่ายขึ้นมันมีมันมีถุงเล็กด้วยใช่ไหมคะถุงเล็กปูนกาวยี่สิบห้าโลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่ครับ ห้ากิโล
แล้วก็เป็นเป็นปูนกาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ครับปูนแปะกระเบื้องนะครับ
ค่ะ แปะกระเบื้องค่ะ
ซึ่ง
ที่ทำแบบซาลาเปาใช่ไหมเขาเรียกทำ
เราก็กำลังเรียนเรียนรู้ที่จะทำเพิ่มขึ้นมาคือต่อไปไม่ต้องลอกกระเบื้องเก่าออกละแปะ
แปะลงไป
tile on tile เลย
อ๋อค่ะทานทาย
ครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นเป็น product ที่ที่เป็นเทรนด์ที่แบบว่าเราไม่ต้องประหยัดประหยัดทางด้านเศรษฐกิจก็คือประหยัดเงินนะคะแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ
ครับแล้วก็ฟิตกับแอปพลิเคชันของลูกค้ามากขึ้นครับพี่แมว
ค่ะ ค่ะในส่วนของ อาร์ แอนด์ ดี ในส่วนของ mortar เนี่ยค่ะ
ฮะอันนี้ก็จะออกแนว green นิดนึงครับพี่แมว
อืม
อันนี้ก็ ตัวเนี้ยตอนนี้บอกได้เลยว่ายังไม่เป็น commercial หรอกนะครับเป็นอยู่ใน
อืม
lab
อ๋อค่ะ
cost ค่อนข้างสูงแต่ว่าประโยชน์ของมันเนี่ยมีคืออันนี้เราเรียกว่า photocatalytic skim mortar นะครับ
อ๋อค่ะ
เป็นลักษณะของปูนฉาบบางเหมือนกัน
ค่ะ
คุณสมบัติ มีมีสารเคมีบางอย่างนะครับทำปฏิกิริยาถูกกระตุ้นด้วยแสง
อืม
สามารถจับพวก pollution
อ๋อ
ที่จะออกจากไอเสียรถยนต์
โอ้โห ถ้าอันนี้ออกมาได้ก็ยิ่งดีเลยนะคะก็โอ้วันนี้เราก็ได้เอ่อ ได้มีอะไรเยอะแยะนะคะที่มาคุยกับดรวันหลังชวน
ครับ
เชิญดรมาออกรายการกันเราอีกนะคะ
ยินดีครับพี่แมวครับ
ว่ามันมีความรู้ที่จะมาแชร์กับท่านผู้ชมนะคะค่ะก็ต้องขอขอบคุณดรวันเฉลิมนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะคะที่ได้ติดตามชมผลิตภัณฑ์ของปูน cement นครหลวงนะคะขอบคุณค่ะ